ครับมาอัปเดตผลงานพวกเราครับช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เรามาอัปเดตหน้างานของพวกเราครับความคืบหน้า กับการขุดแก้มลิงครับผม นะ รูปร่างบ่อก็ใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วครับเหลือเล็กน้อยฮะ เหลือไม่เยอะครับตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการเคลียร์ริ่งแล้วก็เก็บงานเนาะ นี่ฮะเหลืออีกไม่เยอะครับ ตรงนี้ก็เหลือแค่การเจาะเขตแนวแล้วก็ คลองเชื่อมระหว่าง บ่อเล็กกับบ่อใหญ่ครับเนาะ นี่ครับปัญหาหน้างานนี่คือมันมีบ่อเล็กตรงนั้นด้วยครับก็เลย งานมันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับแต่ก่อนถ้ามีบ่อเดียวหรือว่าบ่อสี่เหลี่ยม พื้นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ไม่มีปัญหาครับ รูปแบบบ่อมันเอียงๆครับเนาะแล้วก็มีเหมือนกับด้ามขวานครับประเทศไทยครับก็เลยทำงานยากเลยครับผมเนาะทำงานไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับเนาะไม่ได้ง่าย อย่างที่เราคิดไว้เนาะ ก็เลยเพิ่มความยาก ขึ้นอีกเล็กน้อย พอสมควรครับนี่ฮะ ตรงรถยืนครับนี่ฮะจะนี่ฮะตรงไม้เนาะ ก็จะไปหาบ่อนู่นครับนี่ฮะเลยมันมีปัญหาเรื่องของ การทำงานการไม่เข้าใจแบบกัน เลยเมื่อวานก็มาเคลียร์เรื่องแบบกับนายช่างแล้วเนาะ เคลียร์เรื่องแบบกับทีมสำรวจแล้วว่าจะทำยังไงนะ เอาให้จบเอาให้เคลียร์เนาะ แบบไหนมันถึงจะจบแบบไหนมันถึงจะเคลียร์ครับ ก็เลยพวกเราก็ได้ คุยกันจบแล้ว วันนี้ก็เลยช่วยกันดึงดินฝั่งนี้ครับ โอ้โห แก้มลิงบ่อนี้ ถ้าทำได้สวยได้ดีผมว่า พวกเราก็จะได้ผลงานเนาะ ได้ผลงานว่าฝีมือใครทีมไหนทำ เนาะคิดอย่างเงี้ยพอเนาะคิดถึงแง่นี้ดีกว่าคิดในแง่ดีครับเนาะว่าการทำงานอาจจะ ผิดพลาดเนาะ พลาดไปผิดพลาดเรื่องกระบวนการ พลาดเรื่องของทักษะในการทำงานแล้วก็ พลาดในการบริหารจัดการไปนะครับแต่ว่า งานจะต้องออกมาดีต้องจบครับเนาะ รับงานแล้วต้องจบ ถ้าจบออกมาสวยเนี่ยพวกเราก็ได้ผลงานครับเนาะ น้องๆก็ได้ทำงานต่อพวกเราก็ได้มีงานทำงานต่อ ทีมงานพวกเราก็จะได้มีงาน ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ได้ข่าวจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่ามีงานต่ออีกมากมายครับเนาะว่าเราจะทำไหวหรือเปล่าเรื่องของเชื้อเพลิงที่ขึ้น เราต้องคุยกันครับว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่นี่จะเห็นใจพวกเราเพิ่มค่าแรงให้เราหรือเปล่าเนาะ เนี่ย งานต่อไปพวกเราต้องมาดูเรื่องของศึกษาเรื่องของรูปแบบการทำงานแล้วก็วางแผนกันให้ชัดเจนครับ วางแผนกันให้ดีครับ วางแผนกันให้แม่นนะมาคุยกันให้จบ งานเราจะได้เดินไปได้สวยงามแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของ การเข้าเนื้อการขาดทุนเนาะ หรือว่าการกำไรน้อยครับก็เลยว่า ต้องเรียนรู้ครับเราเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับพวกเราครับ เป็นบทเรียนราคา ที่ราคาแพงมากครับ สำหรับพวกเราทีมนักขุด หรือว่าที่จะทำอาชีพนี้เนาะเราเป็นมือใหม่ว่างั้นเนาะมือใหม่ในการขุด บ่อขนาดใหญ่มือใหม่ในการขุดแบบนี้ให้พูดแบบไม่อายครับเนาะแต่ว่าเรื่องของการ ขุดเรื่องของการ ขุดโคกน้องนานี่ไม่ต้องห่วงครับเรามีทักษะเรามี ความรู้ความสามารถมากพอเนาะแต่มาทำงาน ขุดห้วยหนองคลองบึงขนาดใหญ่เงี้ยเรา บางทีก็ ต้องมีประสบการณ์ด้วยครับเนาะมีประสบการณ์เรื่องของการทำงานแล้วก็นักขับที่มีศักยภาพครับเนาะที่เคยผ่านงานมา งานของเราถึงจะไปได้ดีเนาะ ว่าไปนั้นแหละครับเนาะ ง่ายดูถ่ายให้เห็นรถขุด สามค่ายสี่ค่ายอยู่ด้วยกันครับเนาะมีญี่ปุ่น2ครับแล้วก็ จีน2ครับเนาะเนี่ย นี่ก็ ทางด้านล่างนี่จะเป็นเจ้า SK 200 SM ครับเราอยู่ด้านบนครับเนาะ ให้เขาดึง ให้น้องดึงแนวให้จบ เอาแนวให้จบครับดึงแนวให้จบเลย เจาะให้ถึงก้นครับแล้วก็ค่อยมาทำการ ดึงตรงนี้รอบหนึ่งเนาะ เปิดแนวครับผมเนาะเรียกว่าเปิดแนวให้จบเนาะ พรุ่งนี้จะได้แต่ง slope มาอยู่มุมนี้ฮะ งานก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับแต่ว่า มันอยู่ช่วงที่ต้องแต่ง ซ้ายแต่งขวาแต่งคันเนาะ ก็เลย ดูยากยังดูระเกะระกะนิดหน่อยครับเนาะ เจวิ่งยังไม่ผ่าน อาจารย์ตะก็ เจาะสุดบูมครับถือว่า เราว่าขับคันนี้แล้วคล่องมือเหลือเกินเนาะ เจ้า โคเบลโก้ SK 200 SM ครับ ได้ขับคันนี้บอกว่า นิ่ม แรงดีว่างั้นเนาะทรงพลังว่างั้นเนาะ แต่ว่าเรื่องของความคล่องตัว control ที่นิ่มก็ ผมว่าสู้เจ้า ซานี่ไม่ได้เนาะ นี่ ขยับมาเรื่อยๆครับ บรรยากาศพวกเราก็ประมาณนี้ครับตอนนี้เปิดแนวแล้วก็ดึงดินออกให้ห่างบ่อที่สุดครับห่างคันบ่อห่างขอบบ่อครับเพื่อที่จะ โอ้โห ดึง slope ขึ้นไปเขาจะได้ไม่เกะกะเนาะ ตรงนี้จะดึง slope 2คันครับดึง slope โดยเจ้า SK 200 SM คันนี้แล้วก็เจ้า XCMT ครับเนาะ พากันดึง slope ให้จบ วันนี้มี อาจารย์แบงค์น่าจะมานะเพราะว่าหว่านข้าวเสร็จหรือเปล่าครับวันนี้ยังไม่ได้โทรถามน้องเลย ขออนุญาตไปหว่านข้าวอยู่ ถ้าหว่านเสร็จก็จะมาช่วย ดึง slope ช่วยกันครับแต่ง slope ให้มันจบครับเคลียร์งานได้ผ่านครับเพราะว่าจะได้ส่งงานครับจะได้ไปต่อครับผมเนาะส่งงานแล้วจะได้ไปต่อครับ มา ลุยลุยทีมงานลุยลุย ดูมุมนี้แล้วให้ดูเจ้า SK 200 SM ครับเดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศ การทอยดินกับเจ้าซานี่ SY 135C ครับ เจาะให้ลึกเลยครับเจาะให้สุดเลยครับผมเจาะให้สุดสุดบูมเลย เพราะว่า ลึกเกินไม่เป็นไรครับอาจารย์ตาบอกลึกเกินยังพอที่จะเคลียร์ลงได้ แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยครับปัญหาเกิดแน่นอน กับทีมงานพวกเราครับเนาะ ยังไงขอลึกไว้ก่อนเนาะ ยังไงขอลึกไว้ก่อน นั่นมันต้องอย่างนั้นครับเนาะ มีเท่าไหร่อัดเข้าไปครับ มีเท่าไหร่เจาะลงไป ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ หน้างานขุดแก้มลิงครับ โอ้โห โอ้โห ทางด้านนี้ก็เดี๋ยวจะทอยดินนี้เสร็จก็กลับมาทอยตรงนี้คืนครับเนาะ มาดึงดินตรงนี้ครับดึงดินออก ดึงดินเปิดดินออกครับนะฮะ เปิดตรงนี้ออกเพิ่มครับเนี่ยตรงที่ผมยืนต้องเปิดออกครับเนี่ย เปิดแนวนี้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ดินมันจะ ปั้นไม่ได้จะลำบากครับเนาะ นี่ ยืนตาลายครับจะเป็นลม รูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ทีมงานพวกเราครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่แต่ง slope เกือบจบเลยนะครับ ถ้าแต่งสองคันนี่ คันหนึ่งแต่งซ้ายคันหนึ่งแต่งขวานี่พรุ่งนี้ใกล้เป็นความจริงขึ้นมาเลยแหละครับผม วันนี้อาจารย์ตะก็ให้ขุดด้านล่างขุดแนวก็น่าจะได้เยอะพอสมควรครับถึงนี่เลยแหละครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็ สามารถที่จะ มาแต่ง slope ได้เลยครับ ทีมงานมาแต่ง slope ได้เลยพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ กับงาน ขุดลอกแก้มลิงครับผมเนาะ พิกัดที่ อำเภอกระสังครับ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อครับเนาะเห็นคลิปพวกเราก็จะซ้ำซากประมาณนี้แต่ก็จะอัปเดตหน้างานทุกๆวันแล้วก็อัปเดตเรื่องของผลงานของพวกเรา ว่ามีตรงไหนต่อ มีหน้างานตรงไหนที่ได้ทำต่อครับเนาะ เพื่อจะได้ไม่เบื่อครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตครับสวัสดีครับ